พอเพื่อนๆถักมาได้จนถึงขอบตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ให้อ้อมเลยนะคะทำ X ให้อ้อมกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะถักอ้อมเลยนะ เพื่อนๆก็วัดตามขนาดกล่องของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วต่อไปก็ เพื่อนๆก็ถัก X นะคะ ถัก X ให้ครบทุกอันเลยนะคะ ถักประมาณสักสองแถวนะคะ สองแถวหรือสามแถวอะไรก็ได้ค่ะ เอาเอาที่แบบว่า เอ่อขนาดของกล่องเรานะคะ ความยาวของกล่องเรานะคะ สำหรับแอดมินนะคะแอดมินจะถัก อันนี้เอ่อ แถวแถวแรกแล้วต่อต่อไปนะคะแอดมินก็จะถักอีกประมาณแถวหนึ่ง แล้วก็จะเอามา เอ่อเขาเรียกอะไรนะเอามาลองใส่กล่องดูอีกนะคะว่าความยาวพอหรือยังนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะใส่กล่องนะคะแล้วก็ เพื่อนๆก็ดึงดูว่ามันพอดีหรือยังนะคะ พอดีขอบหรือยังนะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ สายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาถัก สายแบบนี้กันนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาสอน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอถักเอ่อ X ไปให้ ให้ครบทั้งสองแถวก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะแอดมินจะสอน ตรงนี้ วิธีทำโซ่ตรงนี้นะคะเอาไว้สำหรับเอ่อ ตอนที่เราทำงานเสร็จแล้วเราค่อยปิดนะคะทุกคนอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวนะคะแบบ แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่ ทำโซ่เท่าไหร่ดีเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็ทำหนึ่งสองอ่ะเดี๋ยว หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ อย่างนี้ค่ะ สิบ ทำสักสิบสองนะคะ สิบสิบเอ็ด สิบสองแล้วเพื่อนๆก็นับนะคะนับ นับตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเพื่อนๆมา หลักที่หก ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ โซ่สิบสองนะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แล้วเพื่อนๆนับข้ามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมาหลักที่หกก็คือเอาตรงกลางนี้เลยนะคะเนี่ย นะคะหลักที่หกนะ สอง สี่ ห้า อืม อย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็จะทำ เชือกสายยาวๆนะคะสำหรับ นี่ค่ะสำหรับร้อยเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเชือกยาวๆแบบนี้นะคะเอาไว้ร้อย ร้อยอย่างนี้นะคะไว้ร้อยหรือสอยอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยตามช่องนี้ไปนะคะเนี่ย แล้วเวลาเราใส่กระดาษกล่องกระดาษทิชชู่ไปนะคะเราก็รูดปิดอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดมินขอถัก แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อน ถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หกนะคะหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะมาเอาใหม่ สองสามสี่ห้า หกพอได้หกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเพื่อนๆพัน เอ่อพันเข็มนะคะประมาณห้าครั้ง นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ทำไปจุด ทำตรงนี้ค่ะแล้วก็ดึงทีละสองนะคะ ที่จุดเริ่มต้นอย่างนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไป อย่างนี้นะคะต่อไปนะคะเพื่อนๆทำความยาว เอ่อความยาวสายสายเอาไว้แบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะคล้องไปในในห่วงนี้นะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะทุกคนนี่ สมมุติอันนี้เป็นเชือกที่ว่าเราทำโซ่นะคะเพื่อนๆเอามาวัดอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้แล้วก็มาวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินทำให้ดูก็ได้ค่ะนะคะสำหรับวิธีทำเชือกนะคะเรากะเอานะคะทุกคนนี่ แอดมินก็ถักความยาวแล้วก็แอดมินก็วัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ วัดแบบนี้เลยนะคะนี่ อย่างนี้นะคะความยาวนะ วัดอย่างนี้เลยค่ะ มาอย่างนี้เลยนะคะ วัดคร่าวๆเลยนะคะเอาเท่าที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะเพื่อนๆพอใจเลยนะคะนี่ค่ะ ความยาวก็จะได้ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้ความยาวแล้วนะคะต่อไปเราจะทำดอกไม้นะคะเอาไว้สำหรับล็อกนะคะ นี่ค่ะเราก็จะทำดอกไม้แบบนี้ แบบนี้นะคะเอาไว้ล็อกเวลาเราสอย สอยไปตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะสอยไปตรงนี้ นะคะอ้าว ก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆก็ทำโซ่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเพื่อนๆก็ทำ X เอ้ยทำ C นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สาม แล้วเพื่อนๆก็พลิก อย่างนี้ค่ะ พลิกงานมานะคะ แล้วต่อไปทำโซ่สามอีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวก่อนนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็พลิกงาน ก็พลิกมาแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆทำประมาณสักยี่สิบอันนะคะ ยี่สิบ X เอ้ย ยี่สิบ เอ่อ F นะคะ ขอโทษที สอนผิดสอนถูก นี่ค่ะ ทำไปอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณยี่สิบนะคะ แล้วก็ทำโซ่สาม ทำเป็นปุ่มแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม หรือไม่ถ้าไม่ทำให้ให้ให้ได้ยี่สิบก็เอาให้มันเต็มช่องนี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ไม่ได้ fix ไว้นะคะ ไม่ได้ fix ว่าเออจะต้องเอาเท่านั้นเท่านี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ดึงเข้ามา แอดมินไม่ได้นับนะคะ คือกะกะเอาอะค่ะ เวลาแอดมินสอนอะไรนี่ส่วนมาก ถ้าแบบว่าเอออะไรที่มันกะกะเอาก็กะได้ ก็กะเอานะคะ แต่อันไหนถ้ากะไม่ได้เราก็ต้องตามเป๊ะๆตาม pattern นะคะ ทุกคน อันนี้ไม่มี pattern นะคะ อันนี้แอดมินคิดเองนะคะ คิดเองทำเองนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทำยี่สิบก็ได้ค่ะ ถ้ายี่สิบมันจะแน่นไปนะคะ ตอนนี้เราได้กี่อันละ สอง สี่ หก แปด เอาสิบอันพอ ไม่ต้องยี่สิบนะคะ ถ้ายี่สิบมันจะใหญ่ไป หนึ่ง สอง สาม ก็ทำ X ก็ได้แบบนี้ แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปทำโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆก็มาทำ มาทำ C ตรงนี้เลยนะคะ ทำ C ก็เป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ตัดไหมเลย แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ ทุกคน อย่างนี้ค่ะ ตัดไหมเลยนะ แล้วต่อไปก็สอยเก็บเลยค่ะ นะ นะ สอย สอยเก็บเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ สอยเก็บเลย อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ นี่ ก็สอยเก็บเลยจ้า ก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นดอกไม้ ประมาณนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วต่อไปนะคะแอดมินจะสอนวิธีการเก็บนะคะก็คือพอเราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็พับพับหน่อยก็ได้มันจะได้สอดเข้าไปในช่องนี้ได้ง่ายๆ ก็คือเพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะ สอดมาอย่างนี้แล้วก็ดึงนะคะ เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สอยอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนสอยผ้าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ สอยเข้าไป สอยโดยการทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สอยไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาให้ครบทุกช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ มันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เห็นไหมคะเป็นเกลียวเห็นไหม นี่มันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ ก็สอย อย่างนี้ค่ะ สอยด้วยกัน ไปข้างหน้าอย่างนี้ อ่าพอได้แบบนี้ ไปให้ครบทุกช่องเลยนะคะ อ่าก็จะเป็นการ อย่างนี้ค่ะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะพอเราได้ครบทุกช่องเป็นแบบนี้แล้วเนาะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็รูดเลยค่ะ รูดเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะ รูด รูดให้มันล็อกนะคะให้มันล็อกอยู่มุมมุมก็อยู่มุมอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะมันก็จะได้ ดึงเข้าไป ดึงเข้าไปดึงล็อกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะมันก็จะอยู่ให้เรานะคะ เพื่อนๆดึงเลยค่ะดึงล็อกไว้ นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นล็อกไว้ให้แบบนี้นะคะแบบนี้ แล้วต่อไปนะคะสายนี้นะคะเราก็โยงไปมุมนี้ มุมนี้ค่ะอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป มุมยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันอยู่นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้เลยก็ได้ ทำแบบไหนก็ได้ค่ะ ข้างหลังเราไม่ซีเรียสนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ดึงอีก ดึงให้มันแน่นๆนะคะ พอดึงเสร็จแล้วนะ เราก็เอาดอกไม้ตรงนี้ของเรานะคะ ล็อกไว้ นี่ค่ะ มันก็จะอยู่เลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ ว่าตรงนี้มันจะสวยหรือไม่สวยไม่เป็นไร เพราะมันจะสวยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้า อย่างนี้ นี่ค่ะ เป็นกล่องทิชชู่น่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แอดมินจะสอนวิธีตกแต่ง ตกแต่งกระดาษทิชชู่ตรงนี้นะคะ ใส่ดอกไม้สวยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อน เอ่อ วิธีทำกล่อง วิธีถักกล่องทิชชู่แบบง่ายๆ อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ